โลกเว้ยมันให้ตีกรอบ
ก่อน สู่วันแรกการเปิดอย่างเป็นทาง บทสรุปสุดท้ายจบเลิกราฮะ
<laughs> อิหยัง
สัมพันธ์ โต้ ไม่ได้เริ่มจาก ทั้งคู่รู้จักกันในฐานะเพื่อนร่วมงาน มานานกว่า10 ปีแล้วล่ะฮะแต่จุดเปลี่ยนเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อทั้ง
ต้องอาเวลสองเขามีเปิดตก
กันอยู่ดีๆนางก็บอกว่ากลับมาคบกันแล้วก็โต้งเนี่ย ปรางกัญญารัตน์
เอาเปิดได้ปีกันมาติบ่
มา 3 ปีแหละ ส่วนพลอยเนี่ย
ผมบอกว่าเหี้ย
เป็นผู้หญิงอยุธยาเนี่ย
ว่าคุมอยู่ในก่อสร้าง
ในช่วงเวลาตอนนั้นเขาก็เลิกลากัน
ต้องได้แล้วแต่
ช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
เมื่อนั้นอันนี้แค่ 2,800
ตอนอยุธยา
อ่ะคุ้มอยู่
มันก็ช่วงเวลาใกล้ ปรากฏว่าทั้งสองคนก็กลับมาในเวลาใกล้เคียงกัน
อุตส่าห์ได้แลกแล้ว
จนสุดท้าย มาเลือกที่จะเปิดตัวเอง เป็นทางการ รายการส่วนตัวในวันที่ 9 พฤศจิกายน ความรักเนี่ย และขวัญ
ถึงเวลานาหีมันอ้าวไอ้เหี้ย
เสิร์ต กับเราได้ เพื่อนและกันเนี่ย
ก็ได้
จนในที่สุด แชร์ภาพ เป็นชาว
เริ่มเลยนะ
Awesome.
แต่ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย
นี่คือพวกสวยเนาะ ถ้ามันโปรโมทมันลงทีหลังไปนะไม่ต้องลงสตอรี่ อยากไป
เรื่องนี้ไม่เรียบว่ะ
จัด
เฮ้ยสวย
ติดตาม เรื่องที่เป็นความ มันไม่น่าจะแบบว่า เวลาเรา แรง รัฐบาลควรจะ
มีอีกตัว
ให้ลอง
สอง
ไปได้ โลกวันนี้
เอาไม่หรอ
เขียวเหรอ
ผู้ใดหิว
ห
นุ่มเฮียแล้วนม
อืม
ผมก็เฮียแล้วนม ปล่อยมันคนลงมา
Marked a location.
วงแดงวงแดง
อยากจะเห็นนะคะว่าวัน
กูได้ยินเสียงเท้าแก
ผมเบิร์ดว่ะ โอ้โหมีเวลา
ใช่ปะ
เออกูโดนไอ้สัตว์
เอ้าเฮียเอ้ยกูเลือกผิด
มัน ตามที่ อุ้ยเหี้ย
เอ้า
กูซามีที่ชุบตัวเองศพค่อยมีที่ชุบตัวเองนะ
อยู่ไหนวะ
ค่อยมีที่ชุบตัวเอง ก่อนกูไม่ได้ เพื่อนจะเข้ากู
อุ้ยเสียงตีนครับ
Awesome.
ตัวมาดิกระสุนหมดกระสุนหมด
กระตุก
ไม่สนใจ
เฮ้ย
กระสูปืนไม่ค่อย
เด้อกูร้องกูตัว
ไม่ส่งมาไม่ส่งมา
Watch out!
อยากครับ
นมมีตัวไหม มันโดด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 
ไปไป ตรง
เอาอย่างมาตายแล้วก็ตามตัว
ไม่ดีกว่า
มันไปแล้ววะมันมีตัวหนึงโดดหนีไหม
Watch out!
อุ้ยไง ไม่สามารถไปเก็บศพตัวเองได้ไหม
นี่ใคร
ยิงกล่องยิงคนบ่ได้
ไม่มีสกิลเลยนะวะ
ไปทางสู่กูไปช่วยไฟก่อน
เอ้ยในบ้านมีปะ หลังหลัง
โอ้
จะกระโดด
Help!
เงินอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยป้าป้าป้า เดี๋ยว แม่งเอ้ย
ยังวง
แม่งเน็ตแม่
งง
สัตว์เอ้ยแม่งเน็ตแหลกตายแล้วกูไอ้เหี้ย
เกือบตาย
ตาย
ปวดหลัง
<laughs> ปวดด้วยเหรอ
ไม่ต้องปวดที่เราเฮ้ย
ก้มเก็บของ เฮ้ย
เอาตัว
ต้องตัวอย่างนี้เลย
Awesome.
ว้าว ยังยิงได้หนึ่งตัวอยู่เลย
เอาเหี้ย
เอาพี่กดออกเลย
มันไปเนี่ยคนไหนสัว
เดี๋ยว10คนมันนะ
เจ็ดคน
โอ้เหี้ย
วงไก่วะ
ต้องไก่วะ
โอ้
ไกลอยู่
โอ้โคตรไก่
ไก่
เหี้ยกู
กูก็ระดับหนึ่ง
มาลงยังซี่
Help!
โอ้ชี้
อืม จะเป็นชุบเพื่อนได้ไหมนะ
ต้องออกอะวงไกลซะเหลือเกินวะ บ่เล่นน้ำมันหรอก วงไกลเกิน
มันจะขึ้นมาวะ มันคือวงเลย
ซ่อมไปเสร็จ
I'm recalling a teammate.
กูเห็นตัวแล้ว
จะใส่
Thanks.
มาแล้ว
ชิบหายแล้ว
Help!
โอ้ย
เอา
โอ้ม ยังล่ะ
เหี่ยว
I'm recalling a teammate. Thanks.
บีบอีกแล้ว
ตัวแรง
ตัวแรงไหม
โอ้ กระตุกแม่งอีสุกยังเลยรีเกม
อุ้ยมีรถข้างหน้าเรา
This way to the play zone.
อืม
ลงใส่กันไหน โอ้ยเหี้ยมีคน
มีคน
กระตุกอีกแล้ว
กระตุกเท่ากับมีคน
โอ้ยเกิน
โอ้เยอะเกินยิงผ่าดงอะไรมาเนี่ย
โอ้ยลงจีนก็เนี่ย
กระตุกกระตุก
หวานเลยดีมุม
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถ
Help!
เอา
โอ้
ตรงลงมา
Help!
ใช่ปะ
อุ้ย
Awesome.
ข้างหลายนะ
ชุบเราก็คน
โอ้ยโอ้ยมีตัวคอข้างหลัง
เออ
แม่งเน็ตเหี้ย
โอ้ย
แม่งเนี้ย
โอ้ย
เอ้ย
Marked a location.
ได้ไหม
โอ้เน็ตเน็ตเน็ต
โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตรุดเน็ตรุด
เนี่ย
เน็ตรุดเน็ตรุดเน็ตรุด
ตายแล้ว
ชุบตัวเองได้อยู่ชุบตัวเองได้อยู่เราจะชุบก็ได้
เอาละอ๋อโอเคโอเค วงมาแล้ววงมาแล้ว
พุ่งมาแล้วโอ้ยตายตายบ่ทันบ่ทัน <laughs> ตายวงอีกแล้ว โอ้ยอหย่างวะที่เป็นผู้รักผู้เล่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ปอเขาว่องเลยปอไปพุ่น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 เลย ไปพุ่นอ่ะ ไปอีเวนต์หนึงเลย
ท่านมาวะ เอา
ทันบ่ ทันบ่หมดแล้ว
I'm recalling a teammate.
เหมือนจะ
เหมือนจะ
ไม่ทัน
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 อืม
เวียนอีเวน
พอยืน
เฮ้ย
ไปไป แล้วผมดีไหม รถยังตึง
คราวนี้ก็ได้ปอคราวนี้เฮ้ยปอมีตัวนึงปอ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยมีตัวนึงเลยนี่นี่ที่นี่
เห็นได้ไงล่ะ
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่กำแพง
Awesome.
เรื่อง
กาแฟที่อร่อยขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
อืม
ตรงนี้แหละได้ยินเสียงมันเดินอะตรงน้ำแข็งนั่นไง
โอ้ยเหี้ยว่าตายโอ้ยเหี้ยยังวะ
Let's fight together.
เอาเน็ตเน็ตไอ้
ตัว
เหี้ย
ตัว
Watch out!
เอ้ย
ทั้งหุ่นนะ
นี่ไส
ตั้งใจอ่ะ
ตัวทั้งใจอ่ะ
โอเค
นี่มันอ่อมผมที่มาที่ วัดได้หนึ่ง
ตาได้หนึ่ง
ลงไตปะ
แมง
ยังโง่ไม่โง่
ต้นไม้ 265 265เฮ้ยมันตาย
โอ้ยเน็ตไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้านี่ไสวะ
สูมันน็อกโซน
ปอนมีตัวโดด
โดดใส่
โดดมาวางหนึ่ง
ไม่มีตัว มาเลยเดี๋ยว
ต้องไก่วะ
ต้องไปว่ะ
ยิงทางใต้ยังมีเลย
สีม่วง
อยู่
ต้องไปอ่ะ
ต้องไปอ่ะ
ตรงนี้
Help!
เฮ้ยเจ็บ สองตัว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสองตัว
แมงวงแมงอย่างก็
เอ้ยแม่งเสียเปรียบอีหลีวะ
ไม่เคย
อืม